สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะ
สวัสดีครับ
มาแล้วค่ะธรรมดีที่พ่อทำนะคะ วันนี้เราก็ยังอยู่กับพี่โต้งอยู่นะคะ
ครับผม
นักเรียนนอกที่มีดีกรีที่ยอดเยี่ยมอะยอดเยี่ยมเกี่ยวกับเรื่องของนะคะ การออกแบบภายในแล้วก็แฟชั่นด้วยนะคะสำหรับว่าที่ด็อกเตอร์โต้งคนนี้นะคะ วันนี้เขาจะมารักพ่อภาคปฏิบัติแบบไหนนั้นนะคะ บอกไว้ก่อนเลยว่าคนนี้เนี่ยใช่ออมนะคะ เรียนนะคะ จบการศึกษาระดับปริญญาตรีที่ประเทศ
ที่ประเทศไทยครับ
ค่ะ จบปริญญาโทนะคะ ที่กัวเตมาลากัวเตมาลา
ไม่ใช่ครับคุณอาที่ฝรั่งเศสครับ
ที่ฝรั่งเศสนะคะ แล้วก็กำลังจะจบด็อกเตอร์นะคะที่ประเทศปารากวัย
ก็ไม่ใช่เหมือนกันครับ
อ๋อไม่ใช่เหรอจ๊ะ
ที่เยอรมันครับคุณอา
ที่เยอรมันนะคะ แต่ว่ายังไงก็ตามก็ยังเป็นคนละภาษาอยู่ดี
ถูกครับ
มีวัฒนธรรมหลากหลายไปใช้ชีวิตอยู่ที่เมืองนอก แต่หัวใจดวงนี้นะคะ
ก็เป็นคนไทยเหมือนเดิมครับ
ไทยเหมือนเดิม เพราะฉะนั้นรักพ่อภาคปฏิบัตินี้วันนี้ทำอะไรคะ
วันนี้เราจะมาทำบุญครับ ที่วัดปทุม คุณอาช่วยอ่านใช่
วนารามวรวิหารนะ
ว่าชื่อยาวมากต้องขอโทษได้เพื่อถวายให้ในหลวงด้วยครับ
ค่ะมาทำบุญ อ๋อ ถวายพระราชถวายเป็นพระราชกุศลนะคะ
พระราชกุศลให้ในหลวงครับ
อุ้ยดีจังเลยอ่ะ ไปพาน้องไปหน่อยสิคะ
โอเคครับเชิญเลยครับ
ค่ะน้องไม่ค่อยได้มาสยาม น้องมาแต่เอ่อดีโอสยามเพราะว่าน้องโอ
คิดและสร้างสรรค์เพื่อความยั่งยืนของมนุษย์แมกโนเลีย ผู้พัฒนาสังคมที่อยู่อาศัยคุณภาพ ใส่ใจทุกเรื่องกระเบื้องโซสุโก
โหน้องขอบคุณมาก ๆ เลยนะ สถาปัตยกรรมแบบไทย ๆ เนาะอยู่กลางเมืองเนาะของวัดประทุมเนี่ย
ใช่ครับ
ถามนิดนึงนะ เวลากลับมาเมืองไทยเนี่ยได้มีโอกาสได้ไปเข้าวัดเข้าวาบ้างไหม
กลับเมืองไทยมีโอกาสบ้างครับ
มีเนาะ
แต่ว่าอยู่ที่โน่นนี่ไม่มีเลย
ไม่มีเลยเหรอ
ไม่มีเลย แต่ต้องก็เลือกที่จะเข้าโบสถ์
อ๋อแต่ก็คือได้ไปมีกิจกรรมศาสนาด้วย
เข้าโบสถ์ถูกใช่ครับเพราะต้องมีความเชื่อว่าพระเจ้าใช่ครับพระเจ้าพระเจ้าคือองค์เดียวกัน
บทคริสต์เหรอน้อง จ้ะ สำคัญคือเรายึดเหนี่ยวความดีหลักคำสอนไว้ในหัวใจเราแล้วก็ประพฤติปฏิบัติ
ถูกครับ ใช่ครับ
อืม
ใช่ครับ
แล้วทำไมวันนี้เนี่ยถึงได้ชวนคุณอาเนี่ยนะคะ มารักพ่อภาคปฏิบัติด้วยการมาทำบุญที่วัดปทุม
ก็เพราะว่าอยู่ที่โน่นอย่างที่บอกคุณอาไปว่า ไม่มีโอกาสเข้าวัดเลยวัดไทย
อืม
วันนี้ก็เลยถือเป็นโอกาสที่ดีที่มีคุณอามาเป็นเพื่อนด้วยเนาะ
ใช่
ทำบุญถวายพวงมาลัยแล้วก็ถวายเป็นพระราชกุศลให้ในหลวง
อุ้ยดีจังเลยอ่ะ
ด้วยกัน นะครับ
นะค่ะ ถ้าอย่างนั้นนะคะ อย่ารอช้าไปกันเลยค่ะ
ครับวัดสวยเนาะคุณอา
สวยเนาะสวยมากเลยพระอารามหลวงแล้วเนี่ย
ถูกครับ
อืม โอ้นักออกแบบภายในรู้สึกยังไงกับการออก
ครับ
ที่เราได้มาเห็นความสวยงามแล้วก็รากเหง้าเนาะ
ตื่นเต้นครับ ตื่นเต้นน้ำตาจะไหล
แล้วที่ประเทศนอกอย่างนี้เนี่ยเขามีการพูดถึงศิลปะไทยหรือว่าการออกแบบของไทยหรือเปล่าจ๊ะ
พูดครับฝรั่งเนี่ยเขาชอบศิลปะไทยเยอะนะ
อืม
น่าชื่นใจ แต่นี่คือสวยมากนะครับ
อืม สวยมากอะอ่ะฝากพระประธานกันนะคะ
ชื่นใจครับ
ข้าพเจ้าทั้งหลายขอถวายบุญนี้นะคะ เป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวด้วยนะคะ
ใช่ครับ
สาธุค่ะกราบพระพุทธนะคะ
คุณอาครับ
จ้ะ
นี่ครับต้องอยากให้คุณอาเห็น
อยากให้เห็นอะไร
ศาลาศาลาหนึ่ง
อืม
ซึ่งในหลวงท่านเสด็จมาทำบุญ
งั้นพาไปนะจ๊ะ คุณผู้ชมคะเดี๋ยวช่วงหน้านะคะ
ครับเราไปด้วยกัน
ไปสาราที่ว่านี้ด้วยกันค่ะ
ครับ
ตู้เย็นโตชิบาทวิสจากโตชิบา โตชิบานำสิ่งที่ดีสู่ชีวิต The packaging you can trust.
นี่ครับคุณอาศาลา พระราชศรัทธาที่ต้องพูดถึง
จ้า
เพราะว่าในหลวงท่านได้เสด็จมาถวาย
ผ้าพระกฐิน
ผ้าพระกฐินครับ
เป็นการส่วนพระองค์ของท่าน
เป็นการส่วนพระองค์ครับใช่
อ๋อท่านมาทำบุญส่วนพระองค์ของท่านที่นี่
ใช่ฮะ
อืม
ร่มร่มรื่นเนาะ
ใช่ไม่ใช่แค่อากาศนะ รู้สึกถึงภายในใจของเราเลยอะว่าร่มเย็น แต่อาอยากจะเห็นศาลา
ครับ เดี๋ยวเราไปดูกัน
จ้ะนี่แล้วต้นสูงใหญ่นะร่มรื่นจริง ๆ
ต้นอะไรครับคุณอา
ต้นนี้นะจ๊ะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะคะ ทรงปลูกเมื่อตอนปี 2536 ชื่อต้นนางรังทั้งคู่เนี่ยสองต้นนี้
นางทั้งทั้งคู่ครับ
อืมพี่ถามหน่อยดิพี่โต้งพี่โต้งเคยเข้าเฝ้าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวหรือว่าเคยได้ชื่นชมพระบารมีไหมจ๊ะ
ไม่เคยเลยครับ
ยังไม่เคยเลยเหรอ
น่าเสียดาย
น่าเสียดายเนาะแต่ก็คือความใฝ่ฝันของคนไทยทุกคนแหละ
ถูกครับ
ถ้าเกิดว่าเรามีโอกาสสักครั้งในชีวิตของเราเนี่ย มีโอกาสจะได้กลับทูลบางสิ่งบางอย่าง อยากจะบอกท่านว่าอะไร
ต้องก็อยากจะกราบพระบาทงามๆหนึ่งครั้งใช่ไหมแล้วก็อยากให้ท่านมีพระพลานามัยสมบูรณ์ แข็งแรงเนาะอยู่เป็นร่มโพร่มไทรกันนาน
อืม ปรับปลื้มจริงๆ แล้วนี่ก็ต้นไม้ที่ท่านปลูก
ๆ ครับ
และนั่นก็ศาลาที่
พระราชีเสด็จมา
เสด็จมา ศาลานี้อะเนาะ。
อืมอุ้ยดีจังเลยเนาะ
ครับ
พี่โต้งจ๋าพี่โต้งรู้สึกยังไงบ้างที่ได้มารักพ่อภาคปฏิบัติ แบบนี้ในวัดปทุม
ก่อนอื่นเลยนะครับ รู้สึกเป็นเกียรติมากที่คุณอาอุตส่าห์ให้เกียรติเชิญตุ้มออกรายการเนาะแล้วตุ้มก็ดีใจมากที่ได้ทำบุญกับคุณอาและพี่ๆทีมงานทุกคน
อุ้ยขอบคุณค่ะ ใช่ในวันนี้เนาะและที่สำคัญคืออย่างน้อยๆเนาะที่เราทำเนี่ยเราก็ถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนาะภูมิใจจังเลย
อือฮึ ใช่ครับ ถึงแม้ว่าจะเป็นแบบกิจกรรมที่แบบ
เล็กๆน้อยๆจริงๆ
เล็กๆน้อยๆง่ายๆอะไรอย่างเงี้ยแต่มันก็เราก็ทำด้วยใจจริงเนาะ
อืม ง่ายๆใช่แต่เรารู้สึกว่ามันเต็มอิ่มในหัวใจของเราเนาะ
อิ่มใจครับถูก
วันนี้ขอบคุณพี่โต้งมาก ๆ ที่ให้เกียรติอารู้ดีว่าน้องเนี่ยมีเวลาว่างน้อยเหลือเกินนะคะ
ครับ ฮะ
แล้วก็ขอบคุณพี่โต้งมาก ๆ ที่เป็นแบบอย่างที่ดีให้กับเยาวชนคนไทยนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งไปสร้างชื่อเสียงในเรื่องของการออกแบบขอบคุณมาก
ครับผม ครับ
ๆ นะจ๊ะ
ขอบคุณครับคุณอาขอบคุณครับ
ค่ะคุณผู้ชมคะเวลาหมดแล้วนะคะ ยิ้มค่ะยิ้มตั้งแต่ตอนนี้นะคะ ไปจนถึงก่อนนอนเลยนะคะ มีความสุขเหลือเกินค่ะ ติดตามธรรมดีที่พ่อทำได้นะคะ แล้วคุณจะรู้ว่าคนไทยทุกคนรักพระเจ้าอยู่หัวนะคะ
รักพระเจ้าอยู่หัวครับ
ติดตามรายการของเราได้นะคะใน Facebook แล้วก็เว็บไซต์ที่ขึ้นอยู่นี้นะคะ
ครับผม
วันนี้หมดเวลาแล้วสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ชื่นใจจังเลยอ่ะ
ดีซีชื่นชมทุกความดีครับ